สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราใช้เล่มทักษะภาษานะคะ จากที่เราเรียนบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียนจากเล่มภาษาปาทีแล้วนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ 5 กันค่ะ ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ ที่ 5 อยู่ในหน้า 71 ค่ะ คำสั่งแรกคือการโยงเส้นจับคู่คำกับภาพค่ะนักเรียน ดูจากคำคุ้นเคยไหมคะ เป็นคำที่อยู่ใน เล่มภาษาพาทีนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง แล้วก็มีภาพด้านข้างๆนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำที่สัมพันธ์กับภาพในหนังสือภาษาพาทีนะคะ เวลา โยงเส้นก็ขอให้โยงกับไม้บรรทัดตรงๆนะคะ อันไหนปิ่นโต นักเรียนก็โยงมาตรงๆให้ตรงกับคำว่าปิ่นโตค่ะ หน้านี้คงเข้าใจนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน้า 72 ค่ะ หน้านี้ก็มีการโยงเส้นจับคู่คำแล้วนำมาเขียนในช่องว่างค่ะนักเรียน นักเรียนเห็นว่าโรงอะไรคะ ต้องเป็นโรงเรียนแน่นอนเลย นักเรียนโยงเส้นกันให้เสร็จนะคะ โยงเส้นกันเสร็จแล้วก็เขียนคำที่โยงเสร็จแล้วให้ตรงกับภาพค่ะ อันนี้ก็ง่ายค่ะ นักเรียนทำได้ค่ะ ครูเชื่อหน้านักเรียนต้องทำได้นะคะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วก็เขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อกันที่หน้า 73 นะคะ หน้านี้ให้เติมวรรณยุกต์ไม้เอกและไม้โทลงไปแล้วก็ฝึกอ่านค่ะนักเรียน เนี่ยคำว่าอะไรคะ ใส่วรรณยุกต์เอกหรือโทค่ะ มีแค่2ตัว นักเรียนใส่ลงไปแล้ว ถ้าใส่แล้วก็ต้องอ่านแล้วมีความหมายด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าใส่มั่วมา เนี่ยอันนี้น่าจะรู้ค่ะ นี่ใบไม้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ เอาคำต่อไปนักเรียนคิดเอาเองนะคะ โอเค อันนี้คงจะผ่านค่ะ ไม่ยาก ต่อมาคำสั่งที่ 4 ให้เขียนคำที่มีสระอา สระอี และสระอูลงไปค่ะ ลำดับแรกเขามีตัวอย่างสระอาอยู่แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนต่อลงไปเลย เปลี่ยนเป็นพยัญชนะตัวอื่นนะคะ อย่างเช่นคำว่าขา ยา อะไรก็ได้ค่ะ เขียนลงไปให้ครบ4ตัวนะคะ คำว่า อี ก็เหมือนกันเป็นตัวอย่างของคำสระอีค่ะ นักเรียนก็ใส่พยัญชนะอื่น แล้วก็เขียนสระอีลงไป4คำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสระอูค่ะ เขียนลงไม่ให้ครบ4คำเหมือนกันค่ะ ข้อนี้ก็ไม่ยากค่ะ หน้านี้ก็เสร็จแล้วเขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน้า 74 ค่ะ หน้านี้ให้อ่านประโยคและขีดเครื่องหมายถูกลงไปในสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพ นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้หิ้วอะไร หิ้วอะไรคะ หิ้วปิ่นโตคำไหนหิ้วปิ่นโตคะ เมื่อคำนี้หิ้วปิ่นโตนักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ อ้าวสำหรับรูปนี้เป็นอะไรคะ นักเรียนก็เลือกคำแล้วก็กาลงไปนะคะ ภาพนี้ก็เหมือนกันค่ะนักเรียนเลือกแล้วก็กาลงไป หน้านี้ก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ นักเรียนทำได้แน่นอน เมื่อทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน้า 75 ค่ะ ข้อนี้ให้เติมสระอือแล้วอ่านนะคะ ก็แค่ใส่สระอือแล้วก็ออ่างลงไป เพราะว่าถ้าสระอือไม่มีตัวสะกดก็ให้ใส่ออ่างลงไปด้วยใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าอือ บือ ดือ กือ จือ คือ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วก็ขอให้ฝึกอ่านด้วยนะคะ วันนี้ไม่ยากค่ะ แต่ว่าเราทำกันหลายหน้านะ เดี๋ยวหน้าต่อไปเราค่อยทำต่อวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าแบบฝึกเขาเยอะค่ะ เราต้องแบ่งซอยเป็น2วัน ไม่งั้นนักเรียนก็ทำไม่ไหวนะคะ มันเยอะเกินไป วันนี้คุณครูก็เลยให้ทำเท่านี้ก่อนนะคะ ค่อยเจอกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วเขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูทุกหน้าด้วยนะคะ วันนี้คุณครูมีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ